แล้วก็มีโรคประจำตัวผมเริ่มขาวแล้วอะไรเงี้ยฮะก็ป๋าทำงานหนักมากตั้งแต่เด็กๆจนปัจจุบันเลยนะครับ ก็วันนี้หนูทำให้ป๋าได้พักแล้วป๋าสบายใจได้เลยต่อจากนี้หนูจะช่วยค้ำครอบครัวอีกแรงหนึ่งป๋าปล่อยมือแล้วนั่งพักได้เลยนะหนูรักป๋ามากป๋าเป็นฮีโร่ที่ไม่มีพลังพิเศษเลยแต่ป๋ามีพลังใจที่โคตรทรงพลัง ดีใจที่วันนี้ป๋ายังอยู่ให้หนูอวยพรรักป๋าครับรักสุดหัวใจจากลูกชายคนโตคนนี้
โอ้โห พอคุณพ่ออ่านแล้วคุณพ่อว่ายังไงบ้าง
พ่อไม่พูดหรอกครับเพราะว่าน่าจะไปพูดกับคุณแม่เอา เพราะว่าเขาเขินๆน่ะเป็นคนเขินอายๆใช่
แมนแมนเนาะ แมนแมนผู้ชายคุณผู้ชมค่ะการแสดงความรู้สึกอาจจะไม่ได้คุ้นชิน
ใช่ครับ
นั่นเองก็เหมือนกันน่าจะแบบถ้ากับคุณแม่จะชินกว่า
ใช่ครับจะแสดง อารมณ์มากกว่าคุณแม่ใช่แบบเศร้าเสียใจหรือว่ามีเรื่องปรึกษาจะคุยกับคุณแม่มากกว่าหรือว่าบางเรื่องที่ไม่อยากให้แม่รู้คุยกับพ่อดีกว่า
ได้ มากกว่า เด็กฉลาดคุณผู้ชมค่ะมันจะมีอะไรที่คิดว่าพ่อน่าจะโนก็จะไปคุยกับแม่ดีกว่าอะไรที่คิดว่าแม่โนโอ้ฉันคุยกับพ่อดีกว่าใช้แผนนี้ work ไหม
work ครับ จะมีกฎเกณฑ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณแม่ก็จะเป็นแบบพ่ออีกแบบพ่อเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างห่วง มากกว่าคุณแม่เขาจะเป็นหัวสมัยใหม่แต่ปล่อยเลยเต็มที่อะไรเงี้ยพ่อก็จะเป็นห่วงแต่พ่อจะไม่เคยโทรตามเลยว่าอยู่ไหนลูกอะไรยังไงให้จะบอกให้คุณแม่เป็นคนโทร
เขาก็ใช้เป็นเนาะใช้คนเป็นคุณผู้ชมคะเขาจะแบ่งหน้าที่กันเป็นเรื่องธรรมดาของครอบครัวที่จะแบ่งหน้าที่กันระหว่างพ่อแม่ที่สำคัญคือต้องการให้ลูกไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนั่นแหละนี่คือเป้าหมายของพ่อแม่ทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่
ใช่ ใช่ครับ
ยังทำงานอยู่ไหมลูก
ไม่แล้วครับ ให้อยู่บ้านเลยครับอยากทำอะไรที่บ้านทำเลย ตามสบายเลยยังไม่ต้องทำงานแล้ว
และ อันบอกคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าไงว่าไม่ต้องทำแล้วนะ
ใช่เคยพูดครับแบบไม่ต้องทำแล้วหนูว่าอยากให้ป๋ากับแม่พักได้แล้วเพราะว่า50กว่าแล้วก็น่าจะได้แบบ เติมเต็ม ชีวิตที่แบบ ต่อจากนี้ให้มันมีความสุขมากไม่ต้องมาเหนื่อยไม่ต้องทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย
ท่านโอเคเลยไหมคะหรือว่า
โอเค
ฉันอยากทำของฉันอยู่อะไรเงี้ยยังมีไหมมีงอแงไหม
ยังมี ดื้อๆบ้างมีครับมีคุณแม่แอบแวะไปบริษัทบ้างบางครั้ง
เนาะคนเคยไงเดี๋ยวจะเหงาไงให้ท่านทำก็ได้นะ
ใช่
รู้สึกยังไงที่ทุกวันนี้ตัวเองเป็นพี่คนโตแล้วยังเป็นห่วงน้องต่อจากเราอยู่
เป็นห่วงครับโหรักน้องมากเลยแบบ คืออยากทำทุกสิ่งให้เขาได้ดีที่สุดเลยอยากให้มอบสิ่งดีให้เขาแบบ คือ ตอนเด็กๆก็ลำบากมาก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเขายังเด็กเขายังไม่ได้ซึมซับความลำบากนั้นแต่ผมก็ไม่ได้สอนน้องให้แบบว่าสบายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ตังค์ก็มาร้องเพลงไลฟ์สดกับพี่อั้น
อือฮึ
ก็จะได้ตังค์แบ่งไปด้วยถ้าเกิดจะให้แบ่งเลยอย่างนี้มันไม่ควรอยากได้อะไรก็ต้องทำด้วยตัวเอง ใช่แต่ว่าไม่ได้ให้เขาแบบว่า ลำบากแบบสุดๆในขนาดนั้น
เหมือนไรอันกำลังเป็น ใช้วิธีที่คุณพ่อคุณแม่ใช้กับไรอันแล้วไรอันใช้วิธีนั้นกับน้อง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่เขาจะมีความแบบลันๆดื้อๆนิดๆใช่ครับ
จริงเหรอ ตอนอันเด็กๆอันดื้อไหมคะเหมือนเขาไหม
ผมดื้อเงียบครับ
แต่ของเขาล่ะ
โหดื้อเปิดเผยเลยเขาเป็นคนโผงผาง
โอ้โหดื้อโชว์
ใช่
ดื้อโชว์เลยแต่สุดท้ายคุณผู้ชมขาน้อง ถือว่าไรอันไปเป็นครูแล้วนะตอนนี้เป็นครูให้น้องด้วยสอนน้องร้องเพลงมาดูมีคลิปไหมพวกเราปล่อยคลิปลงมาดูซิมาดูว่าครูไรอันสอนน้องยังไงบ้าง
โอ้โห สอน
อายุห่างกันกี่ปีลูก
6 ปี
โอ้ห่างกันเยอะ
มันเป็นเพลงสมัยใหม่
ต้องเป็นส
ใช่ต้องไปยุคเขาใช่
ไตล์เขายุคเขายุคเขา ถูกต้องถูกต้องอาจารย์บอกถูกต้อง เป็นพี่ดันนะนี่เป็นพี่ดันเต็มตัวเลยนะ โอ้โหขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากอันนี้เป็นพี่ดันเต็มตัวเลยนะคะ มีเป้าหมายให้น้องยังไง
ก็